ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น เกม Age of History นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นของแบบ Victoria นะครับ ซึ่งที่ทุกท่านเห็นนะครับก็คือพระนั่งเกล้านะครับรัชกาลที่3นะครับ โดยเราจะเล่นเป็นครั้งนี้เราจะเล่นเป็นรัตนโกสินทร์นะครับ เพื่อหวังว่าเราจะสามารถรวมแผ่นดินทั้งหมด ทั้งตัวเวียดนามด้วยทั้งพม่าด้วยแล้วก็ ไม่รู้ว่าพี่จีนเราจะเล่นด้วยเปล่านะครับ ก็นะครับรับชมกันได้เลยครับ เอาล่ะนะครับทุกคนอันนี้เราเข้ามาเป็นสยามแล้วเนี่ย ก็เป็นรัตนโกสินทร์นะเนี่ยเราก็คงจะต้อง ปรับการเงินของประเทศนะครับ ก็เหมือนเดิม ต้องลดช่วงแรกก่อนเพราะว่าเราไม่ค่อยจะมีสตุ้งสตังค์นะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เราเริ่มมาก็ค่อนข้างอยู่อันดับที่ดีนะครับอันดับที่17นะครับ ก็อย่างน้อยก็ ต้องดูเวียดนามนะครับ อาจจะต้องจัดการเวียดนามแล้วก็พม่านะครับ ให้สูงกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเวียดนามมันอันดับก็สูง เดี๋ยวจะลองดูว่าเราจะเป็นพันธมิตรกับชาวบ้านได้ไหม เป็นเหตุผลที่น่าสนใจมากครับ ก็คือมันไม่ได้ เดี๋ยวจะรออีกทีหนึ่งก่อน ก็นะครับสำหรับทุกคนนะครับสำหรับโฟกัสในการพัฒนานะครับ ก็จะขออัพไปที่โรงงานอุตสาหกรรมประมาณ3แต้มก็พอครับ เศรษฐกิจประมาณ3แต้ม ประชากรนี่สูงหน่อย5แต้ม โรงงานขยับเป็น5แต้มก็ได้ แล้วก็มีทหารอีก5แต้มนะครับ แล้วก็พวกนี้ไม่ค่อยต้องไปให้ความสำคัญมันมาก พวกวิทยาศาสตร์กับดินแดนเพราะยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวทหารได้ไปถึง10แต้มเหมือนเดิม แล้วก็ เดี๋ยวไปเฉลี่ยที่ประชากรแล้วก็โรงงานครับ ก็นะครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำเป็นพันธมิตรกับทางด้านพม่าแล้วก็ อาเจกแล้วก็ยาโฮแล้วนะครับ ก็ สรุปก็คือเราไม่น่าจะได้เป็นพันธมิตรกับเวียดนามแล้ว แต่ว่า ตอนนี้เราก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ ในขณะที่อังกฤษก็ไปสนใจรัสเซียกับฝรั่งเศส แทนนะครับ ส่วนเราก็อยู่เฉยๆนะครับ เล่นพาเล่นงามนะครับ อันดับก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นพันธมิตรกับประเทศอย่างพม่ากับยาฮูแล้วก็อาเจกก็ถือว่ารอบข้างแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ทางด้านเวียดนามก็คือ ยังเข้มแข็งอยู่ดีนะครับ แต่ว่า เราก็รวมกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคกว่า ก็มาได้ครับ ส่วน เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าเราจะชวนเกาหลีเข้ามาร่วมดีไหมครับ แต่ว่าก็คงไม่น่าได้ ครับ ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการโจมตีนะครับ รบกับทางด้านเกตเวียดนะครับ แล้วก็อีท่าไหนก็ไม่รู้นะครับ พอผมจะยึดเวียดนามเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ก็เกตเวียดอยู่ดีก็มาโจมตีพม่าเฉยเลยนะครับ ทำให้ตอนนี้เกตเวียดนะครับยึดพม่าได้เกือบหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพม่ายอมแพ้แล้วก็สงครามจะไม่ค่อย happy นะครับ เพราะว่าถ้าพม่ายอมแพ้ปั๊บเนี่ยเราก็ ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับทางด้านเกตเวียดมากเลยนะครับเพราะว่าเกตเวียดนะครับก็จะมีประเทศ นะครับจากเดิมนะครับที่ไม่สามารถเกณฑ์ทหารได้นะครับก็จะกลับมาเกณฑ์ทหารได้อีกรอบหนึ่งครับนี่ก็เป็นความคับขันนะครับ นอก ก็ทุกคนนะครับตอนนี้ก็สามารถเอาชนะเกตเวียดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็รวมประเทศกันกับพม่านะครับกลายเป็นรัตนโกสินทร์คองมองไดเนสตี้นะครับทุกท่านอยากจะเห็นประเทศที่เปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศแรกๆของเอเชียไหมครับ นั่นแหละ ลืมไปว่า เรายังขาดความรู้นะครับทำไมตอนนี้นะครับก็ได้เวลานะครับกลับไปวิจัยนะครับว่าเงินเราก็เก็บมาค่อนข้างมากแล้วนะครับ ก็ เราจะพยายามให้มันกระเทือน ประชาชนให้น้อยที่สุดนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งก็ได้กัน ว่า งั้นเราจะไปถล่มชาวบ้านอะไรต่อไปนะครับ ส่วนพันธมิตรของเรานะครับอย่างอาเจกแล้วก็ยะโฮนะครับก็ ยังศรัทธาในตัวเรานะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะดูเรื่องเกาหลีกับ อังกฤษอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นะครับทุกท่านเราก็จะทำการเนื่องจากยะโฮมันก็เกลียดเราแล้วในขณะที่อาเจกก็ยัง happy กับประเทศเราอยู่ดังนั้นเราก็จะ ทำการไล่มันแล้วก็หลอกให้มันไปตบกับอาเจกซะเพื่อที่เราจะได้ทำการยึดยะโฮซะเลยในเมื่อมันจะเตรียมทรยศเราอยู่แล้ว ก็นะครับทุกท่านตอนนี้เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศตนเองได้แล้วเราก็จะลองเป็นประเทศคอมมิวนิสต์อันแรกของโลกนะครับก็นะครับรัตนโกสินทร์เป็นประเทศคอมมิวนิสต์อันแรกของแต่ว่า ผมดูรายชื่อผู้ปกครองถูกใช่ไหมเนี่ย ก็นะครับประธานาธิบดีคนแรกนะครับก็ชื่อตามนี้เลยนะครับ ก็รู้สึกงงๆนะครับหลังจากที่รัตนโกสินทร์เราได้เปลี่ยนแปลงคอมมิวนิสต์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรามาก่อนการนะครับเพราะว่าสีจิ้นผิงยังไม่มาในจีนนะครับแล้วก็ไม่มีเลนินในรัสเซียนะครับแล้วก็กลายเป็นประเทศที่ค่อนข้าง แปลกกว่าชาวบ้านนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับรีวิวเฉยๆนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับถ้าเกิดนับรวมๆกองทัพก็เนี่ยก็มีมากกว่า 17,000 นะครับ กับอีก81นายนะครับ รวมทั้งว่ายังมี พัดแต้มพัฒนานะครับ ความรู้นะครับวิทยาการนะครับอยู่ที่ 0.4 นะครับแล้วก็ มี ความเท่า เรียกว่ายังไงอะ ประชากรนะครับจะไม่ต้องคุยเรื่องชนชาตินะครับก็คือความพอๆกันด้านชนชาตินะครับ 80% นะครับให้เสถียรภาพเนี่ยแล้วก็ แต้ม ประชาชนนะครับมีความสุขนะครับ 80% นะครับแล้วก็โรงงานอีก 444,745 โรงงานนะครับ นอกจากนี้นะครับยังเป็นมิตรรักกับอังกฤษแล้วก็อาเจกนะครับแล้วก็เป็นพันธมิตรกับอาเจกซะด้วยก็รวมแต้มกันกับอาเจกนะครับได้105นะครับ ส่วนทางด้านอังกฤษนี่คือ ส่วนอันดับของโลกนะครับเราก็จะลองเทียบอังกฤษกับรัสเซียแล้วก็ชิงดูนะครับ เป็นแบบ1 2 3นะครับแล้วก็ถือว่าสูงมากอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็สูงกว่าออตโตมันนั่นแหละตอนนี้ ก็นะครับเราก็ถือว่าเจ๋งใช้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบเรากับออตโตมันนั่นก็คือเราก็โอเคกว่าออตโตมันกระมัง ก็นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ประเทศอังกฤษนะครับ ก็เจอสงครามมากับเราแหละดังนั้น คราวหน้าเราอาจจะมาเล่นประเทศอื่นเช่นอังกฤษนะครับ คลิปนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็สร้างคอมมิวนิสต์ประเทศแรกของโลกขึ้นมา แล้วก็ รวมประเทศไทยพม่าก็เวียดนามเป็นหนึ่ง ส่วนทางด้านอังกฤษนะครับ ก็ยังไม่อยากจะตีอังกฤษมาเพราะอังกฤษก็ยังเก่งอยู่ ส่วนเราก็ถือว่าอ่อนแอนะครับ ถ้าความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นต่อเนี่ยก็จะยึดต้าชิงไปด้วยก็ได้ แล้วก็เคยมีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดผม เคยเล่นแล้วก็ยึดต้าชิงนะครับ แต่ว่าอันนั้นแม้ไม่ได้ถ่ายมีคลิปวิดีโอนะครับ ก็ตอนนี้ก็อาจจะเป็นพันธมิตร ถ้าเล่นต่ออาจจะเป็นพันธมิตรกับโคเรียแล้วก็อังกฤษนะครับ แล้วก็อาจจะไล่ตบอาเจกนะครับ เพราะรู้สึกว่าอาเจก แต่ว่าอาเจกก็ยังไม่เกลียดขี้หน้าเรามากดังนั้นก็ happy ต่อไปครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ฝากประเทศคอมมิวนิสต์แห่งแรกของโลกอย่างสยามนะครับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ ในการรวมสุวรรณภูมินะครับ ให้เป็นหนึ่งนะครับให้แล้วก็เป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่แตกต่างนะครับ เพราะว่า ทุกวันครับ ประเทศคอมมิวนิสต์ต้องใช้ธงอะไรครับ ธงจักรครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ครับก็พูดเล่นนะครับ ก็ เรียกกันว่า เล่นขำๆนะครับสำหรับตัวเกมนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสด้านประวัติศาสตร์อะไรมากครับ เพราะท่านถ้าเกิดเล่นไปถึงปี 2010 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ยังเป็นรัชกาลที่ 3 ต่อไปนะครับ แล้วก็ท่านก็จะเจอควีนวิกตอเรียนะครับ แบบหน้าไม่แก่ไม่เขียวไม่ย่นอย่างนี้ต่อไปนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็จักรพรรดิเต้ากวงก็ จะเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ